ท่านแพทย์ อ่าเตรียมตัว
ไหวไหม
แล้วแต่แล้วแต่ แล้วแต่จะบริหารจัดการ อ่าเมื่อพร้อมแล้วก็ค่อยๆรวมใจเป็นหนึ่งนะครับ นำพาสัมภาระ อ่าพร้อมหรือยัง
ให้รอดูก่อนไหม นะ ให้รอดูก่อนนะ ต้องระวังดีๆนะอย่างเงี้ย
อ่าไปเลยครับไปเลย อ่าอยู่ในเขตนะครับอยู่ในเขต
ได้ไหม เอาไหมเอาไหม
อ่าพร้อมก็ออกเดินทางครับออกเดินทาง ต้องนิ่งนะต้องนิ่งนะสตินะสติ
โอ้โห
รักษาสมดุลไว้รักษาสมดุลไว้นะครับรักษาสมดุลไว้
โอ้โห ไม้ยาวมาก
ไม่ต้องกังวลเรื่องโป่งนะครับ ไม่มีใครรอบทำร้ายครับไม่มีใครรอบทำร้าย ที่นี่ปลอดภัยมาฐานนี้ไม่มีลูกโป่งแตก ระวังเสาหลักนะระวังเสาหลักนะครับ ได้การได้ ได้การได้ เวลาเริ่มนับแล้วนะครับเวลาเริ่มนับแล้วเวลาเริ่มนับแล้ว มาที่นี่ลูกโป่งแตก หมาที่นี่เขาเป็นบริการ คอยให้กำลังใจ
มันแตก ผ่านไหม
มี
อย่า อย่าไปยุ่งกับพวก มัน
ทดสอบทดสอบ ทดสอบว่ามั่นคงไหมดูเชือกด้วยนะครับดูเชือกด้วย เส้นไหนสูงรอดเส้นไหนต่ำให้ข้าม เส้นไหนสูงรอดเส้นไหนต่ำข้าม เส้นไหนต่ำให้ข้ามข้าม
บอกว่าลงให้เลย
อ่า
ถ้าเป็นไปแต่เข้าไปใน เฟซบุ๊ก อ่ะให้พิมพ์คำว่าศาลา ศาลาสมเด็จ
อืม
เออแล้วก็เข้าไปใน เฟซบุ๊ก ให้พิมพ์ว่าศาลาสมเด็จจะเป็นเว็บไซต์ของเขาที่ให้รู้ว่าไปเดินที่ไหน อ๋อ แต่ตอนส่งน้องอ่ะมันก็เห็นชื่อเลยเว้ยเห็นพี่เลยเว้ย ตกใจ อย่ามีไม้สั่น พี่อ้วนเขาไม่สั่นหรอกไม่เห็นก็ไม่ ไม่เห็นโต๊ะลุงเลยอ๋อ เอาขอค่ะ
แคบมาก
แต่พอดีคนที่นั่นเขาไม่ค่อยอยู่
ดี
อ๋อข้างหลัง
อะไรพี่ติ๊ก ถ้าผ่านตัวนี้ได้นี่
ผิด
บอก
ถ้าเข้าดูในเฟซบุ๊กเข้าไป เข้าไป
มายัง
วัดพระศรีมหาธาตุเหรอไปบางเขนเฮ้ยเสื้อลายเสื้อลาย
บอกน้องเลิกแล้ว
เสื้อลายชมพู เสื้อลายชมพู ตะโกนมาเสื้อลายชมพูธาตุ มันไม่ได้ฮัลโหลเดี๋ยวน้องใกล้เสร็จแล้วโทรมาเรื่อยๆนะพี่อยู่แล้วค่ะ
ก็เสร็จแล้ว
หลักสี่อยู่หลักสี่มหาลัยศรีปทุมอะค่ะ
นี่ถือว่าผ่านวิกฤตมาแล้ว
อยู่หลักสี่มหาลัยศรีปทุมอะค่ะ
โทรมาตั้งแต่เที่ยงคืนตั้งแต่ตั้งแต่บ่ายโมงแล้วบอกว่า
กี่โมงแล้วสี่โมง
ออกแล้วค่ะออกแล้วค่ะ ผมก็เลยบอกบอกไม่ยัง ถามทีว่าออกแล้วจริงหรือเปล่า
ไม่ต้องเสียดายที่หล่นนะรักษาที่เหลือไว้
เดี๋ยวเราเดินจับคนเอาไว้ได้ปะคะว่า จับให้
อ้าวผ่านภารกิจ เรียบร้อยพามาที่นี่พามาที่นี่
หัวขาวเลยอ่ะ
อ่ามา
เวลาเท่าไหร่สี่นาทีสี่สิบ
สี่นาที
ไม่นับ
อ้าว เดี๋ยวมาดูสรุปผลงานผลงานภารกิจของเราโอ้โห เผื่อแผ่เพื่อนด้วย สำหรับฐานสีเหลืองนะครับสรุปผลว่าเราทำหล่นไปแค่สองอัน ทำหล่นไปแค่สองอันเฮ้ย ใบคะแนนอยู่ไหนใบคะแนน หล่นไปสองอันโดน สอดรับกันอยู่เหมือนกับมีคอฟฟี่เมทก็ต้องมี กาแฟ
ครับครับ
ต้องมีน้ำตาลขาดอย่างใดอย่างหนึ่งมันก็ไม่สมบูรณ์
อืม
มันมันก็เหมือนกันอันนี้มันสอดรับสัมพันธ์กันอยู่
อือฮึ
คือวงเวียนแต่ละวงเวียนจะมีกระบอกตั้งอยู่ใช่ไหมครับถ้ากระบอกอันหนึ่งล้มมันก็จะอาจจะส่งผลกับกระบอกที่อยู่ตรงกันข้ามเพราะฉะนั้น สรรพสิ่งทั้งหมดที่อยู่บนวงเวียน มันจะต้อง สัมพันธ์กันรักษาความสมดุลนั้นเอาไว้ พอบางบางคนพยายามรักษาของตัวเองแต่ของเพื่อนหล่นก็ใจหาย เพราะฉะนั้นเหมือนเหมือนกับชีวิตของเราเนี่ยในชีวิตประจำวันตามความเป็นจริงมันจะมีอะไรหลายๆสิ่งหลายอย่างที่เราจะต้องดูดูแลให้ให้ดีนะทุกทุกส่วนเลย อืมเพราะฉะนั้นดูแลส่วนหนึ่งก็อาจจะขาดส่วนหนึ่งเพราะฉะนั้น ทุกชีวิตจะสมบูรณ์พร้อมหรือเป็นมนุษย์สมบูรณ์แบบค่อนข้างจะยากอาจจะมีอะไรที่บกพร่องไปบ้างแต่ว่าอย่าไป ตกใจติดอยู่กับสิ่งที่มันตกไปเพราะว่าบางคนเนี่ยพออันนั้นตกปุ๊บใจหายครับใจหายแทนที่จะมาดูว่าเอ๊ะมันเหลืออยู่กี่อัน ก็ก็เปลี่ยนมุมมองสมัยว่าเอ๊ะมัวแต่ไปเสียดายโอ๊ยหล่นอีกแล้ว พอหล่นอีกแล้วโอ้ตายแล้วหล่นแล้วใจหายใจหายจริงๆเราต้องดูว่ามันเหลืออยู่กี่อันถ้าเหลืออยู่กี่อันเรารักษาไว้นั่นแหละคือเราพยายามพัฒนานะความสมดุลในสิ่งที่มันเหลืออยู่เพราะฉะนั้นความสมบูรณ์แบบในชีวิตมันไม่มีนะครับ
อืม อืม ไม่มีความสมบูรณ์แบบในชีวิตมันต้องมีนะ
ไม่มีความสมบูรณ์แบบ
พร่องบ้าง
เออใช่ใช่
ต้องมี
คือคนเรามันจะดีทั้งหมดก็ไม่ได้
ใช่
บางคนหน้าตาไม่ดีแต่จิตใจงาม
อืม
บางคนจิตใจงามแต่ว่าหน้าตาไม่ดี
แสดงว่าพวกเราสี่คนก็คือพวกจิตใจงามใช่ไหม
ครับ จิตใจงาม
อันนี้ผมเข้าใจครับ
ครับครับจิตใจงามแต่ว่าหน้าตีหน้าตาอาจจะไม่ดี <laughs> แต่ผมนี่จิตใจดีครับจิตใจดีหน้าก็งามนะครับงาม คือมันมันจะสัมพันธ์กันคนจิตใจดีหน้าตาจะดีตามไปด้วยนะครับอันนี้เขาวิจัยกันไปแล้ว
อ่า วิจัยแล้วนะ
ครับวิจัยแล้วครับวิจัยแล้ว
อืม
ได้รับการยืนยันจาก <laughs> ผมเองนะครับ <laughs> ถูกไหม
ถูกไหม
พี่พี่ Ron ถูกไหมครับ พี่ Ron ครับเอาพี่ Ron อยู่นู่น ไม่น่าทำไมหน้าเปลี่ยนไปเร็วเหลือเกิน
อ้าว
โอเค
อ้าวสาธุขอบคุณพระอาจารย์นะครับกับคติธรรมที่ได้